สวัสดีครับเอฟซีสุขุสุคนวันนี้ย้ายโอ่งออกแล้วเด้อพวกเราพนักงานย้ายโอ่งมาแล้ว
<laughs> สวัสดี
นี่แต่พี่แต่น้องกัน
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนอยู่กับแม่นางตองอูช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องเมื่อนี้อันให้ ตากับอันนั้น
ลา
ญาติญาติหลายผู้หลายหลายคนมาย้ายโอ่งซอยกัน สิมั่งหลังคาออกเดี๋ยวมันสิถืกโอ่งแตก <laughs> เสียดายโอ่งเอาไว้จะใส่น้ำถ้าได้คันบ่ใส่กินก็ไว้จะใส่อาบ อืม
มันจะมาเขา
ไว้ถ้า ตักใส่
เอาไว้เออไว้นั่นมันมาทั้งที่ล่ะ
น้ำไว้ไว้ถ้ามาคงมาเข้าสวัสดียายนาง
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีคุณแม่กิตตาค่ะสวัสดีค่ะเป็นจังไดใครแน่ไปพี่น้อง พี่น้องเพิ่นถามมาหลายว่าคุณแม่กิตตาเป็นจังไดใครแน่ไป
ไปหาหมอ มันบ่ไปหาหมอมาเศร้าหรอก
แม่นอยู่ยาย
วางเดินเชีย
ไปหาหมอก็บ่เซาเมื่อวานนี่ไปหา สาม สี่ หมอหมอเขาก็บ่นี่
เวลามื้ออื่นพุ่นล่ะก็สิไปมื้อนี้
อืม
มื้ออื่นมื้ออื่นยังมื้อเช้าจังไปแต่เช้าเนาะ
นี่ล่ะพี่น้อง วิธีการย้ายโอ่ง
บ่ไหวดอกมันมันมันบ่ตื่นบ่
ย้ายโอ่งออกแล้วเด้อพี่น้องเด้
เอาอันยังไม่เจียกัน
อ
เอาคันเอาคู่มาแก้วมา
เดี๋ยว
ใส่เขาคู่มาแก้ก่อน
ว่างว่าง
น่าให้เขาเอาคู่มาแก้ก่อนมันดำ มันเป็นตารางอยู่ดอกมันดำโพด
บ่เอิ้นพวกอันยายเมียนยายเซียนมานำ
โอ้ย คุณถูกขึ้นตายไม่ยังเหนียน
ยายเรียนเราบ่ได้มาดอกเราไปเลี้ยงวัวมื้อเนี่ย
ไม่ยังเลิกกับบ่มาได้
มีเลือดแล้วก็มาบ่ได้
ไม่ยังเลิกเป็นให้ก็มูแล้วว่าเป็น
ตักน้ำมานำลูกตักน้ำมานำ
เป็นให้บ่ยายบ่มาหาพี่หาน้องเด้อ
แม่น
<laughs> เดี๋ยวเราก็มาดอกสักมื้อหนึ่งแล้วก็มาคือเก่า
เดี๋ยวนี้เราย่างซ้ำนี่ซ้อมโอ่งหัน
แต่มีอะไรสิ
แล้วก็ก้มก็ก็
<laughs>
มาปวดตัวเจ็บแล้ว
นี่ล่ะ ตระกูลของแม่โดยเฉพาะละนี่นี่แม่นเบิดเลย
ขาดได้บ่ล่ะ ฮะ
นั่งแห้งคักกันอันบ่ทันเฒ่า
หน้า
เอาเอาเอาตะมัง
หัวก็กว่า
หน้าหน้าเพิ่นตั้งขาได้บ่อยู่นี่ เพิ่นตั้งขา
ตำกับบ่เห็นหุ่งดีดอก
มันมันสิตาย
นั่งโดนมาได้คือเก่า
ไปเก็บเห็ดยายนงว่ามีงูจงอางสะเดิดสะเดิดสะเดิดสะเดิงเอาออกกลับมา <laughs>
เขาบอกไปสละงูก็อยู่ส่วนงูเด้อ
เอามีอีหลีเพิ่นปล่อยงัวเข้าไปแล้วงัวมันแล่นออกมามันบูออกมา
มันก็บ่มีคนดอก
อยู่ส่วนงู
ถ้างัวบ่เข้าเนี่ยยาวไปเข้า
เออคันงัวบ่เข้านั่นเพิ่นว่าแม่นอีหลี
เพราะงัวธรรมชาติเนี่ยงัวมัน
ไปเลี้ยงงัวน่ะ พอมันท่วมห้องไป
มันสิรู้เลย มันสิรู้
แล่นเลย
หม่องใดงูอยู่เนี่ยมันบ่ใกล้เลย
เขาว่างูบักอางอยู่หันท่าน
มันก็มีอยู่หลานของว่าเห็นลูกตาบุญ
มันบ่มันไข่หาหน่วยพุ่นน่ะ
โยกคอขึ้นเพียขึ้นจ้อยมันหล่นเพราะว่ามัน
ไข่หาหน่วยพุ่นน่ะ แม่
เพิ่น
ถึงหนาว
ไข่เองซะ
ว่าอั่น
ขึ้น
ด้วย
ถ้าเข้าไปได้ดอนป้าตรวจได้อล่ะงูอ่างมันย่อย่อไข่อยู่หั่นแต่แท้ยังค่อยหมุนจนสวด
หมุนจนว่านี่ล่ะติ
ก็ต้องมานี่เขาบอก
มันบ่ถูกมัน
เอาให้ผู้คนเหมือนแข็งแรงอยู่เออ
แต่ว่ามันก็ลี่คนคือกันล่ะลุงไหล
มันบ่กล้ามาใกล้คนหรอกคันซ้ำใดคนหนึงคันบ่เข้ามาอีหลีมันอยู่บ่ใกล้คนเด้อ
แม่นอยู่
ลงไป
แม่นแม่น มันมันบ่ใครเฮ็ดคนดอก
มันอยู่กับป่าเขานั่นเด้
แม่นคันเราบ่ไปถามหาก็บ่เห็นดอก
คอยเว้าหาปีนั่นเว้ากับคน ไอ้แม่เดี๋ยวนี้บ่เห็นหรอก ซุ่มไปน้ำกันบ่เห็นไปเห็นผู้เดียว ขุดลงงงตั้งเธอเลอผู้เฮาฮือฮืออยู่
ไม่ต้องไปตู้ไม่ให้ยายนั่งไม่ต้อง
แต่ว่าบ่บ่อยากให้เห็นซื่อๆบ่ไรบ่หยัง
อืม
อืม
เอาเจ้าคือว่าไปตักให้เราเนี่ย
ให้เห็นซื่อ
เดี๋ยวเรากันขาด
ล่าง
เราแข็งแรงเราเห็นโลก
บ่ไปไกลจักเที่ย
เอาเพิ่นว่ามันย่อไข่มันหมู่วันหมู่กวนนี่ล่ะเพิ่นว่ามันสู้ไข่ขึ้นคนเลยบ่ตกว่าซั่นโอ้ยมันบ่แม่นดอกเพิ่นว่าเพิ่นใหญ่เขาเห็นจังได๋เขามากินเห็นเขาบ่มาหางูอ่างเพิ่นว่า อันข่อยมาหางูอ่างข่อยก็สิพ้องูอ่างตัวนี้ข่อยบ่ได้มาหางูแต่ข่อยมาหาเห็ดข่อยว่าจะเห็ดตะไคร้นี่เพิ่นว่า
โรงเรียนนี่โรงเรียนเด็กน้อยนี่คือบ่ได้เปิดง่ายหรอกเนาะ
โอ้ยบ่ได้
มันเป็นระบบนี่คือบ่ได้เปิด
เออเออค่อยๆเออเออโอ้แข็งแรงเทวตาแม่ โอ้ ว้า ได้แล้วหน่วยหนึ่ง นี่แม่หน่วยนี่แม่คือกิ่งขึ้นมาไว้พี่ได้ไหม <laughs> ว่า พี่หน่วยหนึ่งพี่น้องเอามาไว้พี่ องค์สี่หน่วยพี่น้องโอ้อัจฉริยะเก่งอยู่เด้เนาะ เก่งคักกิ่งแบบบ่ได้บ่แตกบ่หยังพี่น้อง ก็ได้แล้วก็หิวกับตาไปตาหนึ่งเนาะ <laughs> เออคันบ่ได้ตาสิว่าจังใดเนาะฮอได้ก็ได้ตาหนึ่งตัวเนาะ
ที่ว่าบ่ได้ดอกข่อยเห็นในตาอยู่
<laughs>
คักแน่
เย็นหนัง
ๆอ่านไปเจอ
<laughs> แต่ค่าใหญ่องค์ก็สิให้ร้อยห้าสิบได้มีแต่พี่น้องกันคนละห้าสิบบาทก็พอละตัว <laughs>
ไม่ถึงกับความไม่ได้มันเลี้ยง
อิหยัง
เอาไว้
โอ้ยให้มันเป็นหมากใหญ่ก่อน ให้ได้อยู่ได้กินก่อนเนาะ
ไปเบิดแล้วนี่ป้า
บ่เป็นหยังดอก มึงพี่น้อง วิธีการย้ายโอ่งวิธีการย้ายโอ่งแบบโอ่งบ่แตกแล้วก็โอ่งก็ได้ใช้คือเก่า
ผมเป็นพระ พ่อทวดเป็นโยมแต่ว่าถ้าผมเห็นเขาบอกตั้งคิมเฮ็ดจังซั่นจังซี่ แม่นผู้ใดเนาะมาคืนกูเนาะ แม่นละเอียดแม่นผู้ใดนี่ล่ะ
มันดำเด้อเด้อพิมพ์เด้อ
ดำที่ไหนมันไกล
บ่ดำดอก
บ่ดำใส่
มันขึ้นมาเลย มันขึ้นมา ขึ้นมาซั่น
เก่งเก่งอยู่เด้เนาะเอาโอ่งไปเป็นหน่วยโอ่งก็บ่แตกซ้ำคันแม่นผู้กิ่งบ่ถูกหลายถูกหม้องก็สิแตกมุ่นเบิด
แตกแตกอยู่นี่ล่ะ
<laughs> แตกแต่จับแต่โง่ยพุ่นละเนาะ <laughs>
แต่กับว่าผู้ยืนค้ำ ด้วยหลัง
เออก็สิเต็มพอดีหั่นล่ะโอ่งก็ได้
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยว
จ้าก็ได้
มันสิเหลือมันสิพอดี
โอ้ย เอา โอ้ย
<laughs> ว่าเป็นศาสตร์เป็นเซนเนาะอีพ่อเอ้ยด้ามบักจกหักบัดนี้
จกก็ได้
<laughs>
เอาเสียม
ขุดต่อน้อยๆนึงด้ามบักจกก็หักตะเงืดให้
โอ้ยเจ้าผู้ใดเฮ็ดบัก
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้อิงขึ้นแบบนี้ติ
นั่นแหละไป
โอ้ตะปูนี่ นี่จะตะปูจ้ะ
เฮ้ย มาสิกินชื่อปะ
<laughs> ผู้เฒ่าสมัยเก่าซะแม่นแข็งแรงเนาะ
อย่ามาย่องอะไรแม่
เอาบ่ได้ย่องเด่นตา
เหรียญทองส่วน
ก็แข็งแรงอีหลีเนาะอันนั้นเบิ่งดันโองงงางงงางกันอันนั้นอันนี้ได้เนาะ
โอ้ยน้ำ
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เอา
ว่า
พูดนะ ผู้ขับ
นอนไหม
ผู้ขับรถ
ล่างบ่เนี่ย
ผู้ขับ
ล้าง
ล่างบ่
โอ่ง
จักหน่อยเพียง
บ่ล่างเด้
ล้างจักหน่อยเพียงพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อน
ก๊อกจังได๋ล่ะทั้งพุ่น
พี่
พี่ทั้งพุ่น
ไปอีกไปอีกนะไปอีก
เอาพี่อีกเอาอีก
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะเข้าไป
เอา
หนึ่งสองสาม อีก
ไปไปเบิ่งตะปูมัน
เอามันเข้าบ่ได้ลุงใบมันเข้าบ่อุ้มเนี่ย
ทั้งพุ่นเดียวพอดีไปพยายาม เดี๋ยวเอาเอาทั้งพุ่นเป็นเกณฑ์เพราะว่าทั้งพุ่นมันเป็นที่ใหญ่
เตี้ย เตี้ย
ให้ให้ให้ทั้งพุ่นเป็นเกณฑ์เพราะว่าให้ขันมันส่งมาทั้งห้อง
ไม่มาลุงใบ
กอกกอกไอ้กอก
ฮะ
กอกน่ะ
ไว้เอาเอา
กอกนี่
กอกเก้าแม่มัน
ตัวนึงนะ
ได้แล้วได้แล้วว่าซั่น
โอ้เอามา
ไม่คม
นี่ก็ใส่เกลือแล้วเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน
ใส่พริกเกลืออีก
บ่ เพราะว่าเพิ่นหาของขายเสีย สมมติอันนี้ในร้านเพิ่นหา
เดี๋ยวเอาลงดู ได้บ่เนี่ยบ่ได้จะมีแบบนี่
ตัวนี้คือกวนแค่พอ
เอียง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 มาหัว
เห็นไหม
ยังจังได
เออเอียงเอียงฟังนี่
เอาลงดู
อ่า
เป็นไง
ส่งส่งสีคืออยู่
เจ้
อาจสิคือพญาอ่างอยู่อาจสิเมียนอยู่
เมียนเจ้
อาจับไปปะ
เออใส่ติงลิงพัว
พอพอพอมันเกิน
อย่าไปนะคืออย่ามัน
เอออ่ะ
เฮียจังซั่นล่ะอนาคตของ
นั่น นี่เด้
ไป
ให้ให้พญาลาตัวเข้ามาคุ้มน้ำแม่แต่
เก็บ
ว้าไปคุ้มคือเก่าเลย
เขาอ่ะ นั่นน่ะพญาอ่างคุ้มมาอยู่เห็นบ่ เออพญาอ่างคุ้มมาอยู่เจ้าเข้ามาคุ้มยังวะ
คือเก่าละมันมีแล้ว
พญาบุญด้วยกันลูกเคยเป็นตากันเทนะ ก็เท่าลงกลางให้หน้า
เอาคือดับ โอ้ถอดปลั๊ก
เออ
เขาอยู่บ้านนี้ ยังน้ำลายเป็นคนที่ไปเป่า
มันเจ้าคืออึดแท้
ผมบ่มีแล้ว
เอาบ่มีกับบ่มีตัวบ่มีตัว
ผู้ใดบ่มี
ตัว เราบ่ไปหาพี่หาน้องเดี๋ยวเนาะ
กินร้านซุปไม่กิน
อยู่กับแม่ความเรา
อยู่ใกล้ๆ
นี่น้ำยางใส่ขัน
เออแม่นอยู่
เอออยู่ใกล้
ใส่ถุงยางปะ
เออ
ๆบ่พื้นยายเสียนนี่เป็นผู้เป็นหยังเราบ่อึดบ่อยากเด้ล่ะ
โยมบ่ได้เก็บเมื่อวานนี่ก็เลยไปซื้อถือไว้ไว้ให้อันพี่น้องให้อัน
ผมกินได้แค่ละน้อยคนกินออกเราบ่ลง กินได้แค่ละ
กันบ่
ข้างหัว
ไม่เอ็ม
นี่กัน
ได้กินได้แค่ละน้อย
ไปข้างหัว
ป้ามีแต่เราก็
ไปให้เพื่อนอีตามีบ่ อืมว่าเมา ธรรมดาเด็กน้อยมันบ่รู้จักความธรรมดา น้ำก็ใส่ แม่มัน
โอ้ก็น้ำฝนเนาะหลาน
เฮ็ดของตะของเฮ็ดดีๆเลยนะเจ้าเจ้าสิของเฮียนตะของแค่นั้น วรบัตรตะของเฮียนตะของ
นี่ตัวมัน
เพราะแม่บุญเจ้าว่าเราสิบ่อยู่ซื่อๆสิ ไปหาวรบัตรคนอื่นบ่ที่ของตะของเด้ คนอื่นก็ไปอยู่
เขาเขาว่าแล้ว
ก็เป็นสุด
เขาว่าบ่ได้บวชรับบัตรอีกดอกเขาว่าเลิกแล้ว
โอ้ยดำแล้วนั่นเอาออกซะนั่น
ฮะ
บ่แม่จะเกีย เพิ่นสั่งเฮียนเป็นสามแสนสี่แสนกัน
แม่ แม่ไปนะแม่ไป
บ่แม่ไปน้าแม่บ่ได้แม่ไปบ้าน แม่ไปน้าเรา สิเพื่อโอกาสก็สิไปอยู่ดอกสิไปกินปลาน้ำเขาพุ่นละมีโอกาสก่อน
คันว่าแว่ปีหน้าสิมายกอยู่เจ้าทางเด้อบัดนี้
มันก็สิไปแม่ว่า
<laughs>
มันบ่ว่ามันมันอยู่ไกลว่าติ
ฉันขับรถไปขี่รถไปฉันก็ไปแวะยายอยู่ห้องเอิ้นใส่อยู่ยาย มิดบ่ได้ยิน บ่มีผู้เสียงผู้ใดตอบรับ <laughs>
น่ะ
อยู่บ้านที่นี่
เออก็ไปพุ่นละไปหาพุ่นละหายายเมียนยายเสียยายนั่นนี่อยู่บ้านบ่ห้องเอิ้นใส่กับมิดอิมซิมอยู่ก็ค่อยขี่รถผ่านพุ่นสิเวลาไปเมืองเลยเมืองหยังก็ได้ ผ่านไปทางพุ่น
อยู่บ้านเนาะ
อันรู้จักแม่หาพี่หาน้องในแม่มันจังคือตัว ทิมกัน
บางเที่ยไปขายของก็ไปพุ่นไปฮอดบ้านหาพวกตาเย็นหาพวกอันนี้พุ่นแหล้ว
พ่อแม่เราเบิ่งเขาสิเว้าให้ฟัง น่ะกันพวกข่อยตายนี่ลูกหลานบ่ฮู้กันเด้อ แม่นบ่เจ้าว่า
บ่รู้จะก็บ่รู้จักลูกว่าจะพูด
นั่นแหล้วบ่ฮู้เด้อ
ก็รู้จักแต่ว่า
แต่ฉันก็ยังบ่รู้จักขนาดฉันไปเล่นอยู่รอพุ่น
แต่ลูกเพิ่นแหม่
ก็นั่นล่ะ
กันดอกถามเพิ่นโลด
เรียกว่าเอาน้ำใส่ถังเอาใส่
บ่ฮู้ดอก
เพราะว่านั่นเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มาจักเที่ยเพิ่นมาแต่พ่อตาแล้วก็ยายลูก
ก็เมื่อเบิดพ่อเบิดแม่แล้วลูกบ่รู้
ลูก ลูกสาวลูกชายเพิ่นเพิ่นก็บ่เห็นมาจักเที่ยบ่บ่บ่ทันได้เห็นเพิ่นจักเที่ยเนาะ
เที่ยแล้วเพราะว่าเขาบ่อยู่บ้าน
แม่นเขาก็บ่อยู่บ้านเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นเนาะ
นั่นล่ะเบิดพ่อเบิดแม่แล้วสิรู้จักกัน
พ่อแม่
รุ่นลูกเด้นี่บ่เลี้ยงรุ่นลูก
ลูกเลี้ยงลูกบ่ฮู้จักกันเด้น่ะข้อยสิเว้าให้ฟัง
ไปจบไป
ยังมาหาอีแม่ดีเด้เรามาเอาข้าวนำเอื้อยแล้ว
อยู่ด้วยกัน
อืม
ลงรถอยู่เด้นั่น ได้รถน้ำไปอยู่กันเนาะ หน้าบ้านยายมวยอะเนาะ
<laughs>
เป็นเด็กน้อยฉันจำได้อยู่เด้อ
มันก็บ่ถิ่มกันได้ดอกพี่น้องกันเด้อพูดถึงว่า
พี่น้องกันทิ่มกันบ่ได้ดอกก็มาหากันแต่ว่า
มี
รุ่นลูกรุ่นหลานก็สิบ่รู้จักกันเพราะว่าบ่ได้มาหากันแต่ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่สมัยแต่กี้เพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องกันดู
มีหยังก็ได้ กินเด้มีอยู่นำกันเด้พี่น้องกันเด้
อืม
ผู้หนึงมีอันหนึงก็ต้องผู้หนึงมีอันหนึงเด้ นักทีมกันไปหลายก็นี่เด้
อย่ามาไว้เพียโอ่งน้อยมันสิยากมันนี่มัน
เอา พี่น้องหน่วยที่สามแล้วพี่น้องมาแม่บีเอ็มมาแม่ มามาลงมามาเร็วๆเร็วๆ หน่วยที่สี่แล้วครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วโอ้ ทำยังไงไม่ให้โอ่งแตกเบิ่งพี่น้อง คันว่ามีเทคนิคอีหลีโอ่งแตกเด้อค่ะพี่น้อง กิ้งไปกิ้งมาแตกคามือก็มีเด้อันนี้ต้องมีเทคนิคของเพิ่น
ไปไปเบิ่งให้พ่อดู
ล่างล่างแล้วเราบ่ฟังเว้ย
พี่น้ององค์ใหญ่สี่หน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่หน่วยพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ พัวพัว พัวอุ้ยแข็งแรงกว่า
ยันบ่ฮอดนี่เอาอีกหน่อยนึงสิ เอา
เอาให้แล้วหน่วยน้อยๆหนึ่งดอกสองหน่วยหนึ่งเอาเปาะเดียวหนึ่ง อืม
ว่าไว้ต้นบกก่อน เอาเก็บออกไปแง่
กว่าล้วนไว้ละห้าสิบบาทเด้อ
ไปพวกเดินกันนะ
ค่าใหญ่องค์นี้กันผู้ดีนี่กันว่าที่หน่วย
มันคักไก่เนาะฮะ แต่ที่ดินแม่เอ้ยที่ดินเป็นตัวมันกับผู้ใหญ่กินเราเหมือนกันเนาะ
<laughs>
พา พวกที่เราพาเขาเลยบัด ไปพวกนี้ อ่ะ พอแล้วพอแล้ว เอาเหนียวมาหมุนไปนะบัดไป ไม่นั่นน่ะ แต่ละแต่กันดู ไม่ละสามก็ได้โตน
อันผมเอามาให้เจ้าฟังนั่นดิ
ก็หมุนไปแล้ว
หมุนไปแล้วเจ๊
เอา ไปอ๋อ ไปลงดู เอา บ่ได้หรอก ไข่นี่เลย บ่ได้หรอกนี่ละ เป็นน้อยก็ได้ดอกลุงไปไปหามาอยู่เนี่ย ไปว่าลุงไป
หมอมีหลาย เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำกุ้งยิงกุ้งยิงเด้อ
ตรงล่าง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 บ่
เพิ่นก็ย่านปลาหลานตาย ตัวนึงเอาไว้
โอ้
พี่น้องใหญ่โอ่งได้กบ
เคยเห็นบ่
กบอีหลีเด้บ่แม่นอันนี้เด้บ่แม่นกบออกตูมเด้กบอีหลีเอาเอาใส่
เออ เออเออ
กบอีหลีเอาเอาเอา
โอ้ตะเกียดกันจัง้
โอ กบ
ตะเกียดมันก็ยังเต้นดอก
บ่ทันหักขาได้ไผล่ะ
บ่ทันหักขาเด้อ
เออเออเออ
ว้าว้าว้ากบอีหลี
โอ้นั่น ใส่ถุงยางเอาใส่ถุงยาง
<laughs> ได้ฮอดเดี๋ยวปูนเลี้ยงเอาเอาไป <laughs> ได้กบพร้อม
เอาเลยล่ะ เนี่ย
บ่เอาจังไหนว่าหักขาเกี่ยวให้เราไปปล่อยน้องไปซิว ให้เราไปปล่อยน้องไปซิว เราอยู่พุ่นมันบ่มีกบบ่หักขาเราไปปล่อยพุ่นปล่อย
เอาไปปล่อยเอาไป
เอาไปว่า
ปลาเรา
ปล่อย
เอาไปไรไหนนะ
เอาตู้ซ้ำเอาอย่างนั้น
บ่เอาบ่เอาก็สัตว์เอาไปปล่อยอู้เพราะละแม่ดังเอฟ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 อยู่เวลาฝนตก
เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยน้องไปซิว
เอาไปปล่อยเอาไปนั่นนั่นนี่ไว้ให้ตาปล่อย
ไปไรไหน ไปไป
บ่แตกดอกเพิ่นชำนาญแล้วเนาะ ทีมงานนี่เพิ่นอันนี้อยู่แล้วบ่ต้องห่วงพวก โอ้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 
ไปรวดไปละคนละรู้อยู่กัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ครับแบบบอกพัฒนาครับ
อืม
นี่คือจังปวดแต่เนาะ
หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วย
งวดแบบกับเพื่อนในว่ากำลังอ่างจริงนะ
ไป
สี่หน่วย
งวดคอยไปเอาอันขึ้นรถอัน
แล้วก็องค์น้อยอีกสอง
อยู่กลางทุ่งนานั่นแม่
ไปละไปแต้งพระเขา
เจ้านี่บ่ไหวเจ้า
อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้
ไม่ใส่นี่ได้ลุงใบ
อเอฟซีแฟนคลับแฟนหมอลำสุผู้สุคนมื้อนี้แม่นางตองอูย้ายโอ่งออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ้าไม่อัน ใจดากมันนี่ ลูกเอาเด้อ
มันยากหรอก
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยค่ะพี่น้องเฮ็ดจังใดวิธีทำแบบไหนย้ายโอ่งจะไม่ให้โอ่งแตกพี่น้อง ออกจากหมองนี่ครับพี่น้องนี่ หนึ่งหลุมสองหลุมสามหลุมสี่หลุมหนึ่งสองสาม สี่ กับองค์น้อยอีก สองหน่วยพี่น้อง อ่ะโอเคครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แม่นางตองอูขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า